หลวงปู่หลอดปราบผีร้ายในร่างทรง หลังสิงสู่มานานนับหลายปี แต่กว่าจะสำเร็จเล่นเอาเหนื่อยอยู่เหมือนกัน ค่ะ กลับสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องคนชอบเล่า Channal สำหรับในวันนี้เราจะนำเรื่องราวของหลวงปู่หลอดปโมทิโต มาเล่าสู่ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ หลวงปู่หลอดปโมทิโตเผชิญอำนาจวิญญาณร้ายเข้าสิง หลวงปู่หลอดปโมทิโต ในวัยชราท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดสิริกะมลาวาสหรือวัดใหม่เสนานิคม เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ในวัยฉกรรจ์พระเถราจารย์ท่านนี้ยึดถือธุดงค์เป็นวัดตลอดเวลา 9 เดือนของการออกพรรษาเป็นเวลา 10 ปี ตลอดเวลาอันยาวนาน ซึ่งหลวงปู่หลอดจาริกสู่ป่าเขาอันเปล่าเปลี่ยว ห่างไกลจากผู้คนพลุกพล่าน และร้อนเร่าด้วยไฟกิเลส ก็เพื่อพารูปกายสังขารนี้ไปสู่ความวิเวก มุ่งหน้าฝึกจิตด้วยการปฏิบัติสมณธรรม มุ่งมั่นตัดขาดปวงกิเลสทั้งหลาย ซึ่งก่อติดจิตวิญญาณข้ามภพข้ามชาติ เหลือแต่จะนับมาแล้วให้จงได้ และในห้วงเวลาดังกล่าวนั้น หลวงปู่หลอดได้เผชิญกับประสบการณ์ ซึ่งไม่ผิดกับพลังแห่งสัจธรรม ที่หล่อหลอมดวงจิตให้แข็งแกร่งภายใต้สติอันมั่นคง ดังเช่นการเผชิญกับเสือเป็นครั้งแรกในชีวิตของท่าน เสือเดรัจฉานผู้ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าป่า คือสัตว์กินเนื้อที่น่ากลัวที่สุด อานุภาพของมันน่ากลัวสุดขีด มันจะปรากฏให้เห็นขณะออกล่าเหยื่อ หรือได้รับบาดเจ็บ หรือจนตรอก เพียงแค่เสือคำรามสถานมาให้ได้ยิน สัตว์ในป่าดิบดงลึกก็แตกตื่นหนีกันกระเจิง ว่ากันว่าขนาดลิงอยู่บนยอดไม้สูงลิบ เสืออยู่บนพื้นดินโคนต้นไม้ เพียงแค่เสือคำรามเสียงสนั่น ลิงถึงกับต้องมืออ่อนตีนอ่อนด้วยความหวาดกลัวสุดขีด แม้แต่สัตว์มนุษย์เช่นเราก็เถอะ ต่อให้มีอาวุธปืนทรงอานุภาพติดไว้ในมือ ก็ยังไม่กล้าบังอาจประจันหน้ากับเสือตรงๆ ขนาดเสืออยู่ในกรงยังอดแย้งกันไม่ได้ แต่หลวงปู่หลอดท่านเคยเผชิญกับเสือมาแล้ว และประจันหน้าห่างกันไม่ถึง2 วาเสียด้วยซ้ำ ในครั้งนั้น หลวงปู่หลอดเพิ่งจะออกธุดงค์เป็นครั้งแรก โดยเริ่มต้นที่จังหวัดอุดรธานี เดินลัดตัดป่าไปทางอำเภอหนองบัวลำพู ทะลุออกบ้านหนองไผ่ศูนย์ บ้านกกค้อกระทั่งมาถึงบ้านผาวัง บ้านผาวังฝังตัวเองอยู่บนพื้นที่ของป่า ซึ่งยังอุดมสมบูรณ์ และชุกชุมไปด้วยสัตว์ป่า โดยเฉพาะเสือ ปรากฏโฉมให้เห็นเป็นประจำ หลวงปู่หลอดเลือกทำเลปลักกฎในอันที่สงบสงัด แล้วเร่งกระทำความเพียรทั้งกลางวันและกลางคืน ใกล้ๆกับกฎหลวงปู่ทำทางเดินจงกรมเอาไว้ เพื่อสลับกิริยานั่งภาวนามาเป็นยืนและเดิน ในคืนนั้นเลยเวลามาเที่ยงคืนแล้ว หลวงปู่หลอดเปลี่ยนจากนั่งภาวนามาเป็นเดินจงกรม โดยจุดโคมเทียนแขวนไว้ที่ข้างทางเดินพอสว่างร่ำไร ขณะที่กำหนดกิริยาก้าวเดิน โดยมีสติรับรู้ทุกเสี้ยวความเคลื่อนไหว พลันก็ได้ยินเสือคำรามเสียงดังสนั่นมาใกล้ๆ แล้วร่างของเสือใหญ่ลายพาดกรได้เยื้องย่างออกมาจากเงามืดข้างๆทางเดินจงกรม ความตื่นตระหนกและหวาดกลัวสุดขีด จู่โจมโถมกระแทกหลวงปู่หลอดชนิดไม่เคยเจอมาก่อน ความรักตัวกลัวตายไม่รู้ว่ามาจากไหน อารมณ์พันสะพรึงของจิตนี้เล่นงานสติเสียจนย่อยยับป่นปี้ ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไป หากตกอยู่ในสภาวะที่เสือกำลังจะเข้ามาตะขบขย่ำ เห็นอยู่ห่างไม่ถึง2 วา ก็คงสติแตกเพราะความกลัวไปแล้ว สำหรับหลวงปู่หลอดผ่านการฝึกจิตควบคุมสติมาพอสมควร จึงเสียศูนย์ไปแค่วูบเดียว อีกวูบหนึ่งที่กลัวสุดขีด ความกลัวก็ดับวูบไป เหลืออยู่แต่ตัวและสติ จะอยู่หรือตายก็ไม่สำคัญอีกต่อไป จิตวูบเข้าไปยึดเหนี่ยว พระบารมีของพระพุทธเจ้าแนบแน่น คิดอยู่แต่ว่าถ้ามีกรรมกับเสือตัวนี้มาก่อน ก็ให้มันฆ่ามันกินไปเสียเถอะ จะได้ชดใช้หนี้เวรกรรมสิ้นกันเสียที แล้วหลวงปู่หลอดก็หลับตาปิดสนิท พุ่งจิตไปที่ภาวนาพุทโธ กำหนดลมหายใจเข้าออก ตามแนวทางอานาปานสติ จิตก็ดิ่งสู่ความสงบอย่างรวดเร็ว ไม่รับรู้ว่ามีเสืออยู่หรือไม่ ไม่มีความเป็นความตายหลงเหลืออยู่แต่อย่างใด จิตสงบเงียบอยู่เช่นนั้นเนิ่นนาน กระทั่งใกล้เวลาเกือบฟ้าสาง จิตจึงค่อยคลายออกจากสมาธิ ลืมตาขึ้นดูปรากฏว่าเสือหายไปแล้ว ไม่รู้ว่าเสือมันหายไปไหน และหายไปเมื่อใด หลวงปู่หลอดก็บังเกิดธรรมปิติอย่างล้นพ้น และได้รู้แล้วว่าอานุภาพแห่งสมณธรรมนั้นทรงพลังสุดจะประมาณได้ รู้แล้วว่ากฎแห่งกรรมนั้นเป็นเช่นไร และรู้แล้วว่า วิธีทางที่จะปฏิบัติสืบต่อไปเบื้องหน้านั้นควรกระทำอย่างไร หลายพรรษาผ่านไป กระทั่งการออกพรรษาหนึ่ง หลวงปู่หลอดปโมทิโต ได้จาริกธุดงค์ไปกับหลวงปู่บัวพาปัญญาภาโส แห่งวัดพระสถิต อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายเพียงสองรูป โดยมุ่งหน้าไปทางบ้านนาศรีนวล ผ่านบ้านห้วยหีบ บ้านนาตะงอย บ้านจันเพน จากนั้นก็ถึงบ้านควนปุ่น บ้านควนปุ่นแห่งนี้อยู่ติดกับเชิงเขา ภูมิประเทศเป็นป่าดงกันดาร ชาวบ้านทำไร่ทำนาหาเลี้ยงชีวิตไปตามประสา เมื่อหลวงปู่หลอด หลวงปู่บัวพา มาถึงเชิงเขาบ้านควนปุ่น จึงได้ปรากฏอยู่ห่างจากหมู่บ้านตามสมควร ด้วยเห็นเป็นสถานที่ร่มรื่น สงบสงัด เย็นกายเย็นใจ และเหมาะสมที่จะกระทำความเพียรสักระยะหนึ่ง ชาวบ้านควนปุ่นเห็นพระธุดงค์กรรมฐานมาปรากฏบำเพ็ญธรรม ก็พากันมากราบไหว้หลายคน ในจำนวนนี้มีหญิงวัยกลางคนชื่อคำต้นรวมอยู่ด้วย แม่คำต้นแนะนำตัวเองว่าเป็นคนทรงผีประจำหมู่บ้าน เวลาชาวบ้านมีเรื่องราวเดือดร้อนอะไร หรือเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะมาหาแม่คำต้น ให้แม่คำต้นเข้าทรงผี แล้วผีที่สิงร่างจะให้คำแนะนำต่างๆ ให้กลับไปปฏิบัติ ซึ่งก็ต้องมีการจัดหาเครื่องเซ่นสังเวยต่างๆ มาบูชาผี ให้ผีได้เสพทุกครั้งไป แม่คำต้นได้เล่าถวายพระธุดงค์กรรมฐานต่อไปอีกว่า เป็นคนทรงผีนี้ลำบากทรมานเหลือเกิน จะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะกลัวจะผิดผี เวลาที่ทำผิดคราวใด ผีก็จะเข้าสิงจนหมดสติไม่รู้ตัว ผีต้องการให้ทำอะไร ก็ต้องทำตามที่ผีบัญชาทุกอย่าง ไม่มีความสุขสบายเช่นคนธรรมดาทั่วไปแม้แต่น้อย เพราะผีที่เข้าสิงไม่ได้มีตัวเดียว หากมีผีหลายตัวคอยรบกวนไม่ได้หยุด แม่คำต้นถามหลวงปู่หลอดและหลวงปู่บัวพาว่า ท่านทั้งสองพอจะช่วยเหลืออย่าให้ผีเข้าสิงได้หรือไม่ อยากให้ไล่ผีออกไปจากร่าง ไม่ต้องการให้ผีมากระทำเช่นที่ผ่านมาอีก หลวงปู่หลอดจึงถามว่า โยมคิดอย่างไร ถึงไม่อยากเป็นคนทรงต่อไปอีกล่ะ แม่คำต้นตอบว่า เกิดจากข้าน้อยฝันประหลาดเหลือหลาย คือในคืนหนึ่งกำลังหลับสนิท ฝันว่าข้าน้อยอยู่ในห้องหนึ่ง มีประตูสองบานอยู่คนละฟาก ประตูหนึ่งมีชายร่างสูงใหญ่ดำมืดไปทั้งตัวยืนอยู่ อีกประตูหนึ่งมีพระแก่ชรารูปหนึ่งยืนอยู่ ชายสูงใหญ่ตัวดำมืดบอกให้ตามเขาไป พระผู้เฒ่าก็บอกให้ตามท่านไปเช่นกัน ในฝันนั้นข้าน้อยก็เกิดความลังเล ไม่รู้ว่าควรจะไปกับใครดี ในที่สุดก็เชื่อว่าพระต้องดีกว่าผีแน่ จึงตัดสินใจไปกับพระ จากนั้นก็ได้ตกใจตื่น แม่คำต้นเชื่อมั่นว่าความฝันต้องเป็นความจริงแน่ๆ เพราะเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้เอง พอล่วงเข้าตอนบ่าย พระธุดงค์ก็คือหลวงปู่หลอดกับหลวงปู่บัวพาก็มาถึงหมู่บ้าน แม่คำต้นได้ขอให้หลวงปู่หลอดเมตตาช่วยเหลือด้วยเถิด หลวงปู่หลอดได้ปรึกษากับหลวงปู่บัวพาว่า พอจะช่วยโยมคำต้นได้หรือไม่ เพราะหลวงปู่บัวพานั้นท่านเก่งทางพุทธาคมไสยเวท มีความชำนาญในการสงเคราะห์ญาติโยมที่ถูกผีเข้าสิง หรือถูกกระทำทางคุณไสย หลวงปู่บัวพาบอกว่า ถ้ามีหลวงปู่หลอดช่วยอีกแรงหนึ่งก็คงสงเคราะห์ให้ได้ แม้วิญญาณจะกล้าแข็งสักเพียงใด ก็คงไม่อาจต้านทานกระแสจิตของสมณะทั้งสองรูปได้แน่นอน ดังนั้นหลวงปู่หลอดจึงบอกให้แม่คำต้นมาทำพิธีในวันรุ่งขึ้น และกำชับให้พาลูกหลานมาด้วยหลายคน เพราะเวลาวิญญาณที่สิงร่างอาละวาดจะมีกำลังแรงเกินคนธรรมดาหลายเท่า ชาวบ้านนอกชนบททางภาคอีสานสมัยก่อนนั้น มีความเชื่อและนับถือผีกันแทบทุกบ้าน เวลาใดที่เกิดเจ็บไข้ได้ป่วย หรือทำไร่ทำนาไม่ได้ผลอุดมสมบูรณ์ ก็มักคิดว่าเกิดจากการดลบันดาลของภูตผี หรืออาจจะทำให้ผีขุ่นเคืองไม่พอใจ ดังนั้นจึงมีการบูชาผีด้วยเครื่องเซ่นสังเวยต่างๆ ทั้งๆที่ผีไม่ได้กระทำกลั่นแกล้งแต่อย่างใด หากเป็นเพราะเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยไข้ป่า หรือไข้มาลาเรียถึงขั้นขึ้นสมอง จึงมีการเพ้อไปต่างๆนานา ชาวบ้านไม่มีการศึกษา ไม่รู้สมมติฐานของโลกก็เชื่อไปว่าถูกผีกระทำเอา หรือพืชผลธัญญาหารไม่เจริญงอกงาม เนื่องจากดินฟ้าอากาศแปรปรวน หรือดินจืดขาดปุ๋ย ชาวบ้านก็เหมาเอาว่าผีดลบันดาล ด้วยความไม่รู้ข้อเท็จจริง ส่วนที่ว่าถูกผีกระทำ ถูกผีสิง หรือมีเหตุการณ์ผิดปกติ อันเนื่องกับอำนาจของภูตผีปีศาจนั้น ได้เกิดขึ้นจริงๆ ก็มีในกรณีเช่นนี้ ขออธิบายแต่เพียงย่อๆว่า ผีหรือวิญญาณของผู้ตายนั้นไม่มีรูป สัมผัสไม่ได้ การติดต่อสื่อสารระหว่างคนกับผีกระทำได้ด้วยจิตทางเดียว ถ้าจิตของคนไม่เปิดรับ คือไม่ยอมรับอำนาจกระแสจิต วิญญาณของผีก็ไม่สามารถต่อเชื่อมกับกระแสจิตคนได้ การติดต่อรู้เห็นซึ่งกันและกันก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ ขอให้สังเกตว่าในเขตเมืองหรือชุมชนที่เจริญ แทบไม่มีเรื่องผีมาปรากฏเลย ทั้งนี้ก็เพราะผู้คนซึ่งเจริญแล้วด้วยการศึกษาพอสมควร เลยไม่เชื่อว่าพลังอำนาจของผีมีจริง ไม่ยอมรับหรืออาจต่อต้านเสียด้วยซ้ำจิตที่ไม่เชื่อไม่ยอมรับก็เท่ากับปิดประตูสนิทตัดขาดการติดต่อกับกระแสจิตวิญญาณไปโดยปริยายดังนั้นจึงเป็นการยากที่จะมีใครพบเห็นผีเข้าสิงชนิดจังๆในเขตเมืองที่เจริญแล้วแต่คนบ้านนอกอยู่ห่างไกลความเจริญมีความเชื่อว่าผีมีจริงๆมีมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยยิ่งประกอบกับบรรพบุรุษนับถือผีได้รับรู้รับเห็นพิธีกรรมเซ่นสรวงสังเวยบูชาผีเข้าไปอีกจิตของบุคคลเหล่านี้เท่ากับเปิดประตูรับกระแสจิตวิญญาณโดยไม่เคลือบแคลงสงสัยดังนั้นการติดต่อสื่อสารระหว่างคนกับผีนั้นจึงเกิดขึ้นได้ง่ายเรื่องผีเข้าสิงและทรงผีจึงมิใช่เป็นเรื่องงมงายไร้สาระไปเสียทีเดียวดังเช่นรายแม่คำต้นนี้ หลวงปู่หลอดพิจารณาแล้วเห็นว่าตกอยู่ในใต้อำนาจจิตวิญญาณจริงๆท่านกับหลวงปู่บัวพาจึงตกลงรับปากช่วยสงเคราะห์ให้ตามกำลังเช้าวันรุ่งขึ้นหลวงปู่ทั้งสองได้ไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านควนปุ่น กลับมาที่กฎก็กระทำภารกิจเป็นที่เรียบร้อยกระทั่งสายพอสมควร แม่คำต้นและลูกหลานตลอดจนชาวบ้านซึ่งรู้ว่าแม่คำต้นจะเลิกเป็นคนทรงผีเด็ดขาดก็รวมกลุ่มกันมาที่กลดของหลวงปู่หลอดและหลวงปู่บัวพาหลวงปู่ทั้งสองได้ถามย้ำแม่คำต้นว่าตัดสินใจแน่วแน่เด็ดขาดแล้วหรือ แม่คำต้นก็ยืนยันเป็นมั่นคงว่าจะไม่ยอมเป็นทาสผีอีกต่อไป หลวงปู่บัวพาจึงได้ทำน้ำพระพุทธมนต์ในบาตรและให้แม่คำต้นรับไตรสรณคมปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะจากนั้นก็บอกให้แม่คำต้นสงบใจตั้งจิตรำลึกนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาไว้ให้แน่วแน่แล้วหลวงปู่บัวพาก็กล่าวนำไหว้พระเริ่มต้นที่อิติปิโสภควาระหว่างนั้นหลวงปู่หลอดก็รวมจิตลงสู่สมาธิแผ่กระแสกุศลเมตตาเป็นพลังช่วยหลวงปู่บัวพาอีกทางหนึ่งเมื่อแม่คำต้นสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วก็นั่งพนมมือหลับตา พยายามทำจิตน้อมรำลึกถึงพระรัตนตรัยขณะที่หลวงปู่บัวพาสวดพุทธาคมทำน้ำพระพุทธมนต์ไล่ผีตอนแรกๆแม่คำต้นก็นั่งนิ่งเฉยเป็นปกติ พอเวลาผ่านไปได้ครู่หนึ่งก็เกิดอาการกระสับกระส่ายร่างกายสั่นไม่ได้หยุดพร้อมกับส่งเสียงคลางเครือในลำคอตลอดเวลา พอดีกับหลวงปู่บัวพาทำน้ำพระพุทธมนต์เสร็จสิ้นท่านจึงใช้กำหญ้าคาจุ่มน้ำพระพุทธมนต์พรมไปที่แม่คำต้น ทันทีที่หยาดน้ำพระพุทธมนต์กระทบร่างแม่คำต้น หญิงวัยกลางคนก็กรีดร้องสุดเสียง ทะลึงพรวดสุดตัว น้ำพระพุทธมนต์เป็นน้ำร้อนเดือดพล่าน ญาติพี่น้อง 4-5 คน ต่างก็เข้าไปช่วยกัน จับยึดตัวแม่คำต้นเอาไว้ทั้งแขนทั้งขา ก่อนจะดิ้นหลุดเกลือกกลิ้งไปกับพื้น แม่คำต้นไม่ได้มีรูปร่างสูงใหญ่อ้วนล่ำแต่อย่างใด ออกจะเป็นหญิงรูปร่างเล็กและผอมบางเสียด้วยซ้ำ แต่เวลานั้นไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหน ญาติพี่น้องซึ่งช่วยกันจับยึดเป็นชายฉกรรจ์ก็หลายคน ส่วนที่เป็นหญิงนั้นจัดว่าร่างใหญ่แข็งแรงเอาการเลยทีเดียว หลวงปู่บัวพาท่านสาธยายมนต์ไม่หยุด พร้อมกับพรมน้ำพระพุทธมนต์เข้าใส่อย่างต่อเนื่อง แม่คำต้นพยายามดิ้นสะบัดให้หลุดจากคนหลายคนที่จับยึดเอาไว้แน่นจนตัวแอ่น นันตาขุ่นขวงแทบทะลนออกนอกเบ้า หน้าตาบิดเบี้ยวทะมึงทึง เหมือนไม่ใช่แม่คำต้นคนเดิม เสียงคำรามแหบห้าวอย่างเกลี้ยวกล่อมว่า เอาน้ำร้อนมาลดกูทำไม กูร้อน ปวดแสบปวดร้อนทนไม่ไหวแล้ว หยุดสาดน้ำร้อนใส่กูเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ หลวงปู่บัวพาและหลวงปู่หลอดไม่ได้ตอบโต้แต่อย่างใด หลวงปู่บัวพายิ่งพรมน้ำพระพุทธมนต์หนักมือกว่าเดิม แม่คำต้นก็อาละวาดด้วยกิริยาโกรธแค้นสุดขีด ปากก็ตะโกนโวยวายไม่ยอมหยุด หลวงปู่บัวพาบอกให้ผีที่แอบสิงอยู่ในร่างแม่คำต้นออกไปเสีย แต่ผีก็ยังดื้อดึงสุดฤทธิ์ทั้งๆที่ท่าทางของมันแม่คำต้นแสดงออกมากำลังได้รับความบาดเจ็บทรมานอย่างแสนสาหัส คราวนี้หลวงปู่บัวพาไม่พรมน้ำพระพุทธมนต์แล้ว หลวงปู่บัวพายกบาตรขึ้นเทน้ำพระพุทธมนต์ลดลงไปที่กลางกระหม่อมแม่คำต้นตรงๆ หญิงกลางคนซึ่งเป็นร่างทรงของผีทะลึงพรวดสุดตัว นันตาเหลือกค้าง เห็นแต่ตาขาว หวีดร้องโหยหวน หน้าขนพองสยองก้าว โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ข้ายอมแล้ว จะออกไปแล้ว อย่าทำข้าเลย สิ้นคำร้องขอชีวิต ตัวแม่คำต้นก็อ่อนยวบฟุบหมอบคาที่ หลวงปู่บัวพารดน้ำพระพุทธมนต์ที่เหลือในบาตรลงบนศีรษะจนหมด คราวนี้แม่คำต้นไม่มีปฏิกิริยาอะไร คงฟุบหมอบหายใจระรวยแน่นิ่งอยู่อย่างนั้น แสดงว่าวิญญาณผีที่แอบแฝงสิงร่างอยู่เตลิดเปิดเปิงหนีหายไปหมดแล้ว พักใหญ่ๆ แม่คำต้นจึงฟื้นคืนสติ เงยหน้าขึ้นมาด้วยท่าทางมึนงงเต็มที่ เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองบ้าง ขณะที่วิญญาณผีร้ายเข้าสิง ญาติพี่น้องต้องเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง แม่คำต้นดีใจนัก ที่ได้หลุดพ้นจากอำนาจผีเสียที หลังจากเป็นทุกข์ทรมานมานานหลายปี หลวงปู่บัวพากับหลวงปู่หลอด ได้ผูกข้อมือให้แม่คำต้น ผูกด้วยด้ายสายสิญจน์และทำมงคลของคอให้อีก เพื่อป้องกันไม่ให้ผีแอบแฝงมาเข้าสิงร่างต่อไป นับแต่นั้นมา แม่คำต้นร่างทรงผี ก็ไม่ปรากฏว่ามีผีเข้ามาสิงร่างอีกเลย หลวงปู่หลอดและหลวงปู่บัวพา ก็ต้องอยู่ที่บ้านควนปุ่นต่อไปในอีกระยะหนึ่ง เพราะผีซึ่งเข้าสิงแม่คำต้น ได้กลับไปรังควานชาวบ้านคนอื่นๆ เป็นภาระให้หลวงปู่ทั้งสอง ต้องทำพิธีไล่ออกหลายลาย หลวงปู่หลอดจึงได้ให้ชาวบ้านควนปุ่นมารับไตรสรณคม ปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะทุกคน แล้วสอนให้สวดมนต์ไหว้พระและปฏิบัติภาวนา พร้อมกันนั้นยังสั่งสอนให้ทุกคนรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นประโยชน์ส่วนตนและส่วนรวม ในที่สุดชาวบ้านควนปุ่นก็ไม่มีพูดผีวิญญาณร้ายใดๆ มาแสดงฤทธิ์ข่มเหงรังแกอีกเลย หลวงปู่หลอดจาริกธุดงค์ไปกับหลวงปู่บัวพา ผู้เป็นสหธรรมิกตลอดพรรษานั้น ตราบถึงการเข้าพรรษาจึงได้แยกย้ายไปจำพรรษาต่างอารามกัน หลังออกพรรษาทุกๆปี หลวงปู่หลอดปโมทิโต จะถือธุดงค์เป็นวัดตลอดมา กล่าวได้ว่าหลวงปู่หลอดจาริกไปทั่วทั้งภาคเหนือและภาคอีสาน ท่องไปในป่าดงดิบกันดารสู่สถานที่วิเวก เพื่อกระทำความเพียรสะบั้นภพชาติ ซึ่งร้อยรัดสัตว์โลกเอาไว้อย่างเหนียวแน่นนับอนันตการ ประสบการณ์ธุดงค์ของหลวงปู่หลอดมีมากมาย ทั้งเป็นเรื่องอัศจรรย์เหนือโลกเหนือวิสัย เกินกว่าที่วิทยาการสมัยใหม่ จะทดสอบพิสูจน์ได้ เรื่องใดที่ท่านไปพบเห็นสัมผัสมาแล้ว และเห็นว่าไม่เกิดประโยชน์ในทางธรรม ซึ่งพุทธศาสนิกชนควรพึงมีพึงได้ หลวงปู่ก็จะละเว้นไม่นำพามากล่าวถึง นอกจากบางเรื่องที่ท่านเห็นว่าถ้าเปิดเผยออกไปแล้ว น่าจะทำให้เกิดสะดุ้งกลัวต่อบาปเวร หรือฉุกคิดถึงสัจธรรมขึ้นมา จึงจะถ่ายทอดให้ได้รับรู้ มีอยู่คราวหนึ่ง หลวงปู่หลอดเดินธุดงค์ไปทางเหนือ ไปถึงอำเภอสมปราบ จังหวัดลำปาง มีแม่ชีคนหนึ่ง ชื่อแม่ชีตุ้ม และอุบาสิกาคำซึ้ง เป็นชาวเขา นุ่งดำห่มดำ ไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำแม่แก่ง ขณะกำลังนั่งสมาธิกรรมฐานอยู่นั้น ได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาในถ้ำ และมีเสียงร้องคร่ำครวญให้ช่วย จึงได้แผ่เมตตาให้แก่วิญญาณซึ่งทุกข์ทรมานเหล่านั้น แต่ดูเหมือนว่าวิญญาณซึ่งปรากฏณถ้ำแม่แก่งยังคงวนเวียนอยู่ หลวงปู่หลอดจึงได้ไปปฏิบัติสมณธรรมกรรมฐานที่ถ้ำแม่น้ำแก่ง และท่านก็ได้สัมผัสรับรู้ถึงวิญญาณทรมานซึ่งวนเวียนอยู่ที่ถ้ำแม่แก่งนั้น พวกเขาเหล่านั้นเป็นชาวไทยใหญ่ มีอาชีพค้าขายเพชรพลอย ซึ่งเดินทางมาจากพม่ามาไทยเป็นประจำ วันหนึ่ง ถูกพวกผู้ร้ายใจบาปเข้าปล้น แย่งชิงอัญมณีมีค่าและเงินทองติดตัวไปจนหมด แล้วฆ่าปิดปากทุกคน จากนั้นได้นำเอาศพมาฝังไว้ใกล้ๆกับถ้ำแม่แก่ง เพื่อกลบเกลื่อนร่องรอยการกระทำความผิดอย่างมหันต์ของตน วิญญาณของชาวไทยใหญ่พ่อค้าเพชรพลอย ซึ่งต้องมาตายอย่างไร้ญาติขาดมิตรกลางดงกันดาร จึงเกาะติดยึดเหนี่ยวอยู่ณบริเวณนี้ด้วยความทรมาน รอคอยผู้ทรงศีลบริสุทธิ์มาเมตตาช่วยให้หลุดพ้นไปจากสถานที่ที่นี้นานแสนนานแล้ว เมื่อหลวงปู่หลอดได้รับรู้เช่นนั้น ท่านจึงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ท่านได้ปฏิบัติมาแผ่เมตตาออกไปให้แก่ปวงวิญญาณที่ทรมานทั้งหลายอย่างไม่มีประมาณ ตั้งแต่นั้นเสียงคร่ำครวญโหยหวนที่ปรากฏณถ้ำแม่แก่งก็สูญสิ้นหายไป ค่ะสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าอ่านผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยๆกันทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ